เตี่ยมีพี่น้องทั้งหมด 8 ท่าน บิดามารดาเดียวกัน ท่านแรก คุณฉัตรกุลชุมพลวัฒนา อยู่อำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่น ท่านที่สอง คุณประสิทธิ์นววิจิตรกุล กรุงเทพมหานคร คุณประเสริฐนววิจิตรกุล นนทบุรี คุณจักริดกังวานโสพล แม่สอดตาก คุณบุญช่วยนววิจิตรกุล ชุมแพขอนแก่น คุณสมชายนววิจิตรกุล ชัยภูมิ และคุณจิตพินันท์ประยงศักดิ์ แม่สอดตาก เตี่ยมีพี่น้องทั้ง 8 ท่าน รักกันมากและดูแลกันมาตลอด ซึ่งทุกท่านยังมีชีวิตอยู่และเตี่ยไปปูทางบนสวรรค์ให้ แม้เตี่ยจะจากไปค่ะ แต่สิ่งที่ยังคงอยู่คือคุณธรรม คำสอน และแบบอย่างที่เตี่ยทำให้เราเห็นมาตลอด เตี่ยไม่เพียงแค่เป็นพ่อ แต่ยังเป็นครู เป็นเพื่อน และเป็นกำลังใจของลูกๆหลานๆทุกคน เตี่ยเป็นคนดีที่มีพลังพิเศษ ใครอยู่ใกล้ก็จะมีแต่รอยยิ้มและความสุข เต็มไปด้วยมุกตลกและคำพูดที่เปี่ยมไปด้วยพลังบวก แม้จะเจอสิ่งที่ไม่ดีเพียงใด เตี่ยก็มักจะเปลี่ยนให้เป็นเรื่องดี แล้วสรุปให้เราเข้าใจว่า คนเราก็เป็นแบบนี้แหละลูก เตี่ยเป็นแบบอย่างของความกตัญญู เมื่อครั้งที่อาม่าไม่สบายอยู่ที่อำเภอแม่สอด เตี่ยดูแลอย่างดีที่สุด วิ่งจากแม่กลองมุ่งสู่แม่สอด เพื่อดูแลและเป็นกำลังใจ และเมื่ออาม่าล่วงลับไปแล้ว เตี่ยก็ยังยืนหยัดเป็นแรงบันดาลใจให้กับลูกหลานและครอบครัวในพี่น้องทั้งแปดท่าน หลายครั้งค่ะ เตี่ยจะเรียกพวกเราเข้าไปใกล้ๆ บางครั้งก็เป็นลูกหลานเช่นเดียวกัน มานี่ เตี่ยมีอะไรจะบอกให้ และสิ่งที่เตี่ยบอกนั้นคือกลอนคำสอนที่อยู่ในใจพวกเราเสมอมา แอนเชื่อค่ะว่าทุกท่านจะได้รับกลอนวันเกิดจากเตี่ยอยู่บ่อยๆ ถ้าเป็นคนที่สนิท เตี่ยจะแต่งกลอนยาวและส่งให้กับทุกท่านเสมอ ในด้านพระศาสนา เตี่ยคือผู้มีศรัทธาแรงกล้า เป็นผู้นำสวดงานบุญ ชี้แนะว่าอะไรควรอะไรไม่ควร และยังอุทิศตนบำรุงพระศาสนา ชวนญาติๆทำบุญบวชหมู่ และช่วยเหลืองานสาธารณประโยชน์ไม่ขาด อีกสิ่งหนึ่งที่ลูกหลานจำได้เสมอคือพรจากเตี่ย เวลาจะกลับจากเยี่ยมบ้านค่ะ เตี่ยมักจะให้พรเป็นกลอน และพรที่เต็มไปด้วยความรัก ความจริงใจ และความหวังดี ชีวิตของเตี่ยคือแบบอย่างแห่งความเพียรพยายาม จากลูกจีนโพ้นทะเล ที่เริ่มต้นจากศูนย์ ทำงานค้าขายจนสร้างครอบครัวมั่นคง ส่งลูกเรียนจบการศึกษาทั้งระดับปริญญาตรีและปริญญาโท และยังสร้างคุณค่าประโยชน์ให้กับสังคมจนเป็นที่ยอมรับและเคารพ เตี่ยเป็นคุณพ่อดีเด่นเมื่อประมาณ 2-3 ปีที่ผ่านมา นามสกุลนววิจิตรกุลค่ะ เป็นสิ่งที่พวกเราภูมิใจ เตี่ยคือผู้ก่อตั้งนามสกุลนี้ขึ้น ไม่เพียงแค่สร้างชื่อสกุลนะคะ เตี่ยยังสร้างคุณงามความดีเป็นรากฐานของตระกูลนี้ แม้วันนี้เตี่ยจะจากไป แต่สิ่งที่เตี่ยฝากไว้คือทั้งความกตัญญูความศรัทธาและความรัก ความเพียรความพยายามและความดีงาม จะคงอยู่ในใจลูกหลานตลอดไป ลูกๆทุกคนขอน้อมส่งดวงวิญญาณของเตี่ยไปสู่สุคติณแดนสุขาวดี ให้เตี่ยได้พักผ่อนอย่างสงบ และเดินตามรอยพระพุทธองค์สู่สัมปรายภพเบื้องหน้า เตี่ยมีลูกที่เตี่ยภูมิใจทั้งสี่ท่าน ท่านแรกคุณมนัสวีนววิจิตรกุลทำงานอยู่ที่บริษัทคำฟองจำกัด ท่านที่สองคุณวนิฐานววิจิตรกุลทำงานอยู่ที่บริษัทซินเฮงเสงจำกัด บริษัทไทยพลังงานทีพีและบริษัทในเครือ ท่านที่สามตัวดิฉันค่ะทำงานที่บริษัทเงินติดล้อจำกัดมหาชน สมรสแล้วกับคุณปราโมทสุวรรณผล และน้องชายของข้าพเจ้า คุณสุนทรศักดิ์นววิจิตรกุล เขาต้องบินไปอเมริกา เพราะเขาทำหน้าที่ของเขาให้เตี่ยภาคภูมิใจ น้องเอฟค่ะทำงานที่บริษัท3M น้องเอฟสมรสแล้วกับน้องวัชราพรอัตพงษ์ไพวงศ์และน้องป้างสุดท้ายค่ะวิสูตรประสาน พวกเราสี่คนรักกันดูแลกัน เป็นกำลังใจให้กัน เพราะเตี่ยจะบอกพวกเราเสมอว่า ลูกเอ้ย เตี่ยจะเห็นพวกเองรักกัน เป็นพี่น้องต้องรักกัน ผิดชั่วชอบดียังไง ให้อภัยให้โอกาสเขาและทุกอย่างจะเป็นไปได้นี่